หากเด็กในวันนี้เปรียบเสมือนกับต้นกล้า ครู อาจารย์ คือผู้รดน้ำพรวนดิน เพื่อให้ต้นกล้าเหล่านั้นเติบโตในอนาคตอย่างมีคุณภาพ ที่นี่คือโรงเรียนอนุบาลพิจิตร
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
สีฟ้าชมพูดูสง่า
โรงเรียนอนุบาลพิจิตร เป็นโรงเรียนในโครงการมาตรฐานสากล World Class Standard School ตั้งอยู่เลขที่ 6/1 ถนนบึงสีไฟ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานโดย นายกมล สุมารา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิจิตร และรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แก่ นางสาวธนาธิ เหรียญวิลาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางสาวกชนันท์ ประทุมวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงานงบประมาณ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลพิจิตร มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โดยคำนึงถึงเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา บริบทของสถานศึกษา โดยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลพิจิตร กำหนดเป็นมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นข้อมูลฐานในการกำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน และนำสู่การปฏิบัติผ่านการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 4 ปี แผนปฏิบัติราชการประจำปี ซึ่งมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และค่านิยมของสถานศึกษาอย่างชัดเจน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายมาตรฐานการศึกษาตามที่ได้กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลพิจิตรได้ออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพ มีผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพ นำแผนสู่การปฏิบัติ มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานที่ครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 กลุ่มงาน โดยระบุบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน สอดคล้องกับสภาพงานและการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่เป้าหมายมาตรฐานการศึกษา จัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ การดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามปฏิทินการปฏิบัติงานในแผนปฏิบัติราชการประจำปีอย่างสม่ำเสมอ โดยจัดให้มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะ ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาปรับปรุง พัฒนางาน สร้างองค์ความรู้ ระบบบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จ เป็นไปตามเป้าหมายมาตรฐานของการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีการดำเนินการประเมินคุณภาพภายในที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน และประเมินตนเองเป็นระยะระยะ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อให้ได้สารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามสภาพจริงและเชื่อถือได้ พร้อมทั้งดำเนินการจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบผลการประเมินทุกปีการศึกษา โรงเรียนอนุบาลพิจิตรผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 พุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2563 มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากทั้ง 3 ด้าน ในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้สถานศึกษาอื่น ๆ ทั้งในสังกัดและสังกัดอื่น ๆ เข้าศึกษาดูงาน เผยแพร่วิธีการปฏิบัติที่ดี เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนางานประกันคุณภาพการศึกษาภายในโรงเรียน และพร้อมรับการประเมินภายนอกในโอกาสต่อไป องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีระดับคุณภาพดีขึ้นไป ในปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 87.13 อยู่ในระดับดีเลิศ ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 89.03 อยู่ในระดับดีเลิศ และปีการศึกษา 2564 คิดเป็นร้อยละ 95.44 อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาเชื่อมโยงองค์ความรู้มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน อยู่ในระดับดีเยี่ยม มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกด้าน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม มีคุณธรรมจริยธรรม สนับสนุนการสอบธรรมสนามหลวง จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้หลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต สร้างค่านิยมอันดีงาม โดยใช้นวัตกรรม VH Model กิจกรรมยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา พัฒนาโลกทัศน์ ภูมิใจในความเป็นไทย ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายที่เหมาะสม เป็นไปตามวัย ส่งเสริมกิจกรรมกีฬา นันทนาการ การแสดงออกที่เหมาะสม จัดให้มีบริการด้านสุขภาพ โดยงานอนามัยโรงเรียน ประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุข เช่น การรับวัคซีน การตรวจสุขภาพฟันของนักเรียน เป็นต้น และผลจากการมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีความสามารถในการแข่งขัน ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น นักเรียนรางวัลพระราชทาน นักเรียนได้รับคัดเลือกจากมูลนิธิยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ เข้าร่วมศึกษาดูงานณประเทศต่างๆ รางวัลการแข่งขันทักษะทางวิชาการกับหน่วยงานอื่น ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีชื่อเสียง ทั้งในระดับจังหวัด และระดับภูมิภาคได้ การพัฒนาด้านกระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน มีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้ Love School Model มีการบริหารอัตรากำลังเป็นไปตามเกณฑ์ มีครูครบชั้น สอนตรงตามรายวิชาเอก มีการพัฒนาหลักสูตรที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยมีการจัดรูปแบบการเรียนตามความสนใจและความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ดังนี้ ระดับปฐมวัย ได้แก่ 1. แนวการจัดการเรียนรู้ด้านภาษาต่างประเทศ หรือ IEP 2. การจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน หรือ BBL 3. การจัดการเรียนรู้แบบ High School 4. การจัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่ 5. การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการสเต็มศึกษา และ 6. การจัดการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ระดับประถมศึกษา ได้แก่ แนวการจัดการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษ Intensive English Program การจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ Gifted Program การจัดการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence Program ส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดให้มีชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งทางภายในและภายนอกห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ ห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระต่างๆ ให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความพร้อมและความปลอดภัย มีการจัดหาและพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีความพร้อมและเพียงพอต่อความต้องการในการใช้บริการ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบขั้นตอน โดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดประเมินผลที่เหมาะสม ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักในคุณค่าของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดโครงสร้าง บทบาทหน้าที่ ผู้รับผิดชอบงานบริหารจัดการภายในสถานศึกษาอย่างชัดเจน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ สามารถสร้างทีมงานคุณภาพ มีการทำงานร่วมกันเป็นทีม เสียสละ ทุ่มเท รับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรคุณภาพ ตระหนักในคุณค่า และร่วมกันพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย ถูกต้อง เชื่อถือได้ และเป็นปัจจุบัน ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่น ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลพิจิตรมีผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการศึกษาที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลแก่วงวิชาการ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และสถานศึกษาอื่น เราโรงเรียนอนุบาลพิจิตรจะยึดมั่นปฏิบัติตามแนวทางการประกันคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุซึ่งเป้าหมาย เกิดคุณค่าแก่สังคมและประเทศชาติสืบไป
สีฟ้าชมพูดูสง่า การวิชาเราล้ำนำหน้าใคร รักเรียนรักงานประพฤติ